สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านด้วยนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กิจกรรมง่ายๆง่ายๆเลย เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ มาขยับกาย ขยายสมองกัน พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือขึ้นไปตรงๆแล้วลดแขนลงโยกซ้ายโยกขวา อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
อย่าเอามือสัมผัสดวงตา
โยกซ้ายโยกขวาแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอคกสาก พามือเข้าไปในครัวส้มตำแซ่บนัวมะละกอครกสาก อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
อย่าเอามือสัมผัสที่ปาก
มะละกอครกสากแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือนั้นไปขุดดินอยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกพามือนั้นไปขุดดินอยากมีผักกินพรวนดินรีบปลูกอย่าเอามือสัมผัสจมูก
อย่าเอามือสัมผัสจมูก
พรวนดินรีบปลูกแล้วล้างมือไวๆ
ถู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 
พามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากพามือไปจับอะไร พวกเราจำไว้อย่าเอามือเข้าปากแค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
แค่ขี้มูกขยี้ตาอีกต่างหาก
โควิดระบาดล้างมือไวๆ
ถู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 
อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆนะคะเพื่อสุขอนามัยที่ดีและที่สำคัญเชื้อโรคจะได้ไม่เข้าสู่ร่างกายค่ะถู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 
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราได้ขยับกายขยายสมองของเราแล้ว เด็กๆ อย่าลืมนะคะ การออกกำลังกายทำ ให้ร่างกายของเราแข็งแรง และการล้างมือบ่อยๆนะคะ เราจะป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจับอะไรมาก็ตาม อย่าลืมล้างมือบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนิ่มขอลาเด็กๆไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ